สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตรงประเด็นนะคะ เที่ยงวันนี่คือช่วงเวลาของความ Active วันนี้อยู่กับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลค่ะ จากปรากฏการณ์ลิซ่าคู่ขนานรัฐจัดงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 ปักหมุดยกระดับ 11 อุตสาหกรรมไทยเชื่อมชุมชน ยกทุนวัฒนธรรมสู่ซอฟต์พาวเวอร์ เปิดเวทีนานาชาติถกที่อยู่อาศัยคนจน 1-4 กรกฎาคมนี้ 17 พื้นที่ลงพื้นที่ดูตัวอย่างบ้านมั่นคง ชูจุดเด่นชาวบ้านมีส่วนร่วมมองบ้านเป็นมากกว่าสินค้า ขบวนพาเหรดส่งท้ายเดือนไพรด์ยิ่งใหญ่ จับตากันต่อการบังคับใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียม และคำสัญญาสานต่อสร้างสังคมเท่าเทียม คุณผู้ชมคะเวลานี้ต้องยอมรับนะคะภัยพิบัติใกล้ตัวเรามากขึ้นจริงๆประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเวลานี้กำลังโดนน้ำท่วมหนักเลยนะคะในขณะที่จังหวัดภูเก็ตเองก็เพิ่งผ่านพ้นสถานการณ์น้ำท่วมกันไปค่ะล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้เริ่มคลี่คลายหลายจุดแล้วอย่างที่ถนนเทพกระษัตรีเส้นหลักขาเข้าขาออกนอกเมืองภูเก็ตตอนนี้รถสามารถสัญจรได้แล้วนะคะล่าสุดก็มีการเปิดให้รถวิ่งทั้งสองฝั่งด้วยแต่ว่าชาวบ้านก็ยังได้รับผลกระทบแล้วก็ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่เพราะว่าทิ้งร่องรอยของโคลนเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะวันนี้เลยมาติดตามในช่วงแรกของเราติดตามสถานการณ์เรื่องน้ำท่วมกันสักนิดหนึ่งไปดูน้ำท่วมที่มาเลเซียกันหน่อยค่ะทีมงานขอคลิปหน่อยนะคะเชิญค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นคลิปของมาเลเซียฝั่งซาบาเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะที่อำเภอเปนัมปังของรัฐซาบามาเลเซียกำลังมีน้ำป่าไหลเข้าท่วมชุมชนสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ภัยพิบัติตอนนี้ใกล้ตัวเรามากขึ้นจริงๆนะคะน้ำท่วมเกิดในประเทศใกล้เคียงกับเราด้วยรวมถึงประเทศไทยเองอย่างภูเก็ตช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวภูเก็ตเองก็ได้รับผลกระทบหนักพอสมควรค่ะสถานการณ์ฝนตกหนักในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ทำให้น้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่แต่ก็เริ่มคลี่คลายลงไปตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้แล้วนะคะโดยเฉพาะบริเวณถนนเทพกษัตรีซึ่งเป็นถนนสายหลักที่เข้าออกเมืองภูเก็ตขณะนี้น้ำท่วมผิวการจราจรลดปริมาณลงมาแล้วเปิดให้รถสามารถวิ่งได้ทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกค่ะส่วนที่ตำบลกำมะลาพบว่ามีดินโคลนไหลเข้าบ้านเรือนประชาชนแบบนี้หลายหลังคาเรือนพอน้ำลดแล้วก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะส่วนที่เทศบาลนครภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่ปลายน้ำได้จัดให้เจ้าหน้าที่ไปเฝ้าระวังระดับน้ำในตลาดด้วยนะคะแล้วก็ระดับน้ำที่อยู่ในคลองบางใหญ่ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักเลยที่จะนำน้ำจากหลายพื้นที่ออกสู่ทะเล บริเวณปลายแหลมสะพานหินก็มีปริมาณน้ำลำคลองที่ค่อนข้างสูงพอสมควรค่ะ แต่ว่าน้ำระบายได้ค่อนข้างเร็วนะคะคุณผู้ชมทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้ไหลเข้ามาท่วมบริเวณย่านเมืองเก่า และขณะนี้ค่ะได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่มาคอยดักเก็บขยะที่ไหลมากับน้ำเพื่อให้น้ำสามารถไหลได้สะดวกมากขึ้นนอกจากนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมตัวเมืองทางอบจ.ภูเก็ตเองก็มีเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งเพื่อเร่งระบายน้ำอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ด้านของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตก็ได้สรุปความเสียหายออกมาเบื้องต้นนะคะว่าใน2อำเภอมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้น740ครัวเรือนหรือมากกว่า 1,400 คน ภูเก็ตเองก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะการดูแลเรื่องนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอาจจะกระทบกับมิติของการท่องเที่ยวด้วยค่ะอย่างรัฐบาลเองก็พยายามนะคะที่จะชูเรื่องของการท่องเที่ยวให้เป็นคล้ายๆกับซอฟต์พาวเวอร์เป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลชุดนี้พยายามจะผลักดันเราก็เลยต้องมาพูดคุยกันต่อเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเพิ่งจัดงานกันไปก็คือ THACCA Splash Soft Power Forum 2024 รัฐบาลก็ชู 11 อุตสาหกรรมหลักเลยค่ะแล้วก็ประกาศปฏิญญา 5 ประการเพื่อจะยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้ไปสู่เวทีโลกด้วยซึ่งเตรียมที่จะเดินหน้าผลักดันกันอย่างเป็นรูปธรรมก็คือ 1 กรกฎาคมนี้และประกาศแผนงานว่าจะขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะคะในขณะที่ประธานอนุกรรมการด้านอาหารเองก็ประกาศชัดว่าต้องการจะเดินหน้ายกระดับต้นทุนวัฒนธรรมของดีของชุมชนอาหารของชุมชนไปสู่ซอฟต์พาวเวอร์ให้ได้ด้วยค่ะไปดูงาน THACCA Splash Soft Power Forum 2024 กันนิดหนึ่งนะคะเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ไทย PBS ร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่า NIA จัดเวทีขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนเชื่อมโยงชุมชนสู่นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้วยค่ะเขาก็มีการเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้ชุมชนเอาของดีทุนวัฒนธรรมต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันนะคะกับตัวแทนอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม 11 ด้านสู่เป้าหมายของการเชื่อมต่อทางนโยบายยกระดับทุนวัฒนธรรมชุมชนในมิติต่างๆสู่ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Co-creation Workshop นั่นเอง คราวนี้ไฮไลท์สำคัญชุมชนเนี่ยเขาเอาเมนูดั้งเดิมที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์จากภาคเหนือจรดภาคใต้เลยค่ะคุณผู้ชมทั้งกลุ่มภูเขาชาวเลชาวเกาะและตัวแทนชุมชน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรังสรรค์เมนูร่วมกันกับเชฟของชุมชนและเชฟมืออาชีพรุ่นใหม่ด้วยนะคะที่ให้เรื่องราวค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามีที่มามีวัตถุดิบที่มีคุณภาพและมีคุณค่าของชุมชนอย่างเชฟแบงค์พงศกรเจียรสาธิตนะคะก็ได้ถ่ายทอดคุณค่าอาหารของชุมชนด้วย มีตัวแทนของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรม 11 ด้าน ต่างเห็นพ้องกันว่ายอมรับเลยในคุณค่าของอาหารชุมชน ที่ไม่ได้มีดีแค่รสชาติ แต่ว่ามีเรื่องราวด้วยฉายภาพทุนวัฒนธรรมในทุกๆมิติทำให้เห็นว่าชุมชนนั้นมีของดีหลายอย่างจริงๆค่ะ ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านอาหารบอกเลยว่าเท่าที่ได้สัมผัสชุมชนตั้งแต่เชียงแสนไปจนถึงเบตง ได้เห็นวัฒนธรรม ซึ่งถือว่าเป็นอัญมณีของชุมชนที่เยอะมากกว่าอาหารการกินนะคะ อาหารวันนี้ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่า และเป็นวัฒนธรรมของแต่ละชุมชน ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นความได้เปรียบของประเทศไทยค่ะ จากสิ่งที่เกิดขึ้นในงานครั้งนี้นะคะได้ถูกหยิบยกไปพูดในเวทีใหญ่ด้วยก่อนจะปิด THACCA Splash Soft Power Forum
ก็จะ ทำเพิ่มเติมในปีต่อไป แต่ในปีหน้า ตั้งเป้า ไว้มากที่สุดคือ การ พัฒนาอุตสาหกรรมอาหารโดยเฉพาะ
2024 ถึง Next Step หรือว่าก้าวต่อไปของ 11 อุตสาหกรรมเพื่อขับเคลื่อน Soft Power โดยเชฟชุมพล ประกาศกลางเวทีเลยค่ะว่าจะขับเคลื่อนหลายๆ โครงการ หนึ่งในนั้นก็คือโครงการเชฟชุมชน 100 ร้านค่ะ โดยจะหยิบยกช่วงของการชิมอาหารท้องถิ่น ในเวที Connecting Soft Power Resource Forum ครั้งนี้ไปพูดถึงการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อเดินหน้าเรื่องนี้ต่อค่ะ
วันนี้เรื่องของเชฟชุมชนที่เราได้ไปทานข้างบนอยู่แล้ว การพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของอาหารนั้นเกี่ยวข้องกับทุกๆชุมชน ทุกๆหมู่บ้าน เราจะไปช่วยพัฒนาต้นน้ำอย่างเป็น product ได้ยังไง โดยเฉพาะภาคเกษตร นะครับ บางชุมชนมีสินค้าที่ดี เราจะนำมาขายอย่างไร และเรามีสัมมนาที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าคนไทยทำอาหารเก่งมาก วันนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดโฆษณาประชาสัมพันธ์ วันนี้ก็ได้เตรียมที่จะขอความร่วมมือกับสื่อกับทุกๆช่อง ที่จะทำให้เปิดโอกาสเพื่อจะให้พี่น้องชุมชนขายได้
ทางด้านของนายแพทย์สุรพงษ์นะคะก็บอกเลยว่างาน
เบี้ยประชุมนี่
THACCA Splash ถือเป็นการประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราจะขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์อย่างเป็นทางการค่ะ
บางคนไม่ได้รับเบี้ยประชุมด้วย ไม่สนใจเบี้ยประชุม ไม่เคยคิดถึงเรื่องว่า
และจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเรานั้นเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะผลักดันประเทศก้าวต่อไปอย่างยิ่งใหญ่นับตั้งแต่
แต่เป็นการมาทำงานเพื่อที่จะบอก
1 กรกฎาคมนี้ทุกๆ อุตสาหกรรมจะทำงานอย่างเป็นรูปธรรม
ประการ
พร้อมกับสรุปเนื้อหาที่มองว่าเป็นความรู้สึกร่วมหรือปฏิญญา
ก้าวแรก
5 ประการด้วยกันนะคะ5ประการที่ว่านี้ค่ะ อย่างแรกซอฟต์พาวเวอร์ก็คือยุทธศาสตร์หนึ่งที่สำคัญที่สุดของรัฐเลย เพื่อเปลี่ยนเศรษฐกิจของประเทศให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางเป็นรายได้สูงค่ะ
งานแต่ แล้วผม ได้สรุป เนื้อหาที่
ข้อที่ 2 คือต้องลดความเหลื่อมล้ำทุกคนต้องได้รับประโยชน์จากนโยบายนี้
มา
ข้อที่ 3 คือการขับเคลื่อนต้องเปลี่ยนจากการ
ที่เขาเรียกว่าปฏิญญา Declaration
จัดการครั้งใหญ่
ได้ 5 ประการครับ
จะมีการจัดตั้งสำนักการส่งเสริมวัฒนธรรมสร้างสรรค์หรือทักก้า
ประการแรก พยายามที่เศรษฐกิจ
โดยจะออกเป็นพรบให้เสร็จกลางปี
ประเทศไทยเราต้อง เศรษฐกิจกลาง
2568 และจะกระจายอำนาจการทำงานด้วยค่ะ
ประชาชนต้องรับความ
ข้อที่ 4 ก็จะทำงานร่วมกันกับภาครัฐเอกชนโดยภาครัฐก็จะทำหน้าที่สนับสนุนอำนวยความสะดวก
ซอฟต์พาวเวอร์ เรา ว่า ต้อง ช่วยกันขับเคลื่อน
และสุดท้ายซอฟต์พาวเวอร์จะเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจ
ไม่ใช่แค่พวกเรา ทั้ง 12 คนบนนี้
ที่จะมุ่งเน้นทำเสน่ห์ของคนไทย
ท่านประธานพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และก็หลายท่านที่เป็นผู้มีเกียรติอยู่ในที่นี้
สู่ตลาดระดับโลกให้ได้ ก็เป็น 3 วันนะคะงานทักกาสเปรดที่ค่อนข้างน่าสนใจที่ศูนย์สิริกิติ์ด้วย
แต่เราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนกัน ทั้งสังคม ทุกอย่างที่เริ่มต้นใหม่
และสิ่งสำคัญที่บอกไปแล้วก็คืออาหารของชุมชน
อาจจะมีข้อบกพร่อง อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ
keyword ของเขาคือพัฒนาอาหารจาก local สู่เลอค่านะคะ นี่เป็นคอนเซปต์ใหญ่เลยที่เกิดขึ้นในงานเมื่อ 3 วันที่ผ่านมา ต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าจับตาอย่างยิ่งสำหรับซอฟต์พาวเวอร์การขับเคลื่อนเรื่องนี้ของรัฐบาล อย่างล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปของลิซ่านะ 2-3 วันที่ผ่านมาการปล่อย MV Rockstar ของลิซ่าขึ้นมาทำให้สายตาทุกคู่ก็จับจ้องนะคะ ตอนนี้ทะลุไปกว่า 50 กว่าล้านวิวแล้ว เราก็เลยลองสำรวจในโลกออนไลน์กันหน่อยว่าคนส่วนใหญ่เขารู้สึกอย่างไรกับ MV ชิ้นนี้ ส่วนใหญ่ประชาชนค่อนข้างภาคภูมิใจนะคะ อย่างหลังจากที่ได้เห็น MV แล้ว และเยาวราชเองก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่ถือว่าคนไปกันหนาแน่นมากขึ้นด้วยนะคะ ภาพประกอบ MV ที่ทำให้คนพูดถึงนะคะคุณผู้ชมก็คือ MV ของน้องลิซ่านะคะ สถานที่ถ่ายทำอย่างเยาวราชโรงหนังออสการ์กลุ่มคนต่างๆที่ปรากฏใน MV เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง คนชายขอบ หญิงข้ามเพศ คนมีรอยสัก แก๊งมอเตอร์ไซค์กลุ่มนี้ถูกเรียกว่าสกอยหรือเด็กแว้นก็ถูกพูดถึงเหมือนกันค่ะ โดยในกรณีนี้ผู้คนมองว่าเป็นการให้พื้นที่กับคนชายขอบในสังคมไทยได้มีตัวตน แล้วก็เท่าเทียมมากขึ้นด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการตีความ MV ชิ้นนี้ในหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่น การพูดถึงค่านิยมของต่างประเทศเทียบกับประเทศไทย ค่านิยมของต่างประเทศที่มองมาที่ประเทศไทยค่ะ ตัวอย่างเช่นการเปรียบเทียบเกาหลีใต้ที่ยังไม่ได้เปิดรับกลุ่ม LGBTQIAN+ การปกปิดรอยสักต่างๆ เมื่อต้องออกรายการโทรทัศน์ช่องของรัฐบาล ปัญหาภาพลักษณ์ของการเป็นศิลปินเกาหลีที่ต้องตรงตาม Beauty Standard นะคะ อย่างเช่นการมีผิวสีขาวหรือว่าการปกปิดแผลเป็น แต่ว่าใน MV ชิ้นนี้แสดงให้เห็นว่าแผลบริเวณที่ริมฝีปาก หรือแม้แต่ผิวสีแทนของลิซ่าเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงการตั้งคำถามถึง Beauty Standard เหมือนกัน รวมถึงปัญหาการเหยียดคนเอเชียของชาติตะวันตกด้วยค่ะ นอกจากนี้ MV ชุดนี้ยังถูกมองในมิติเชิงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวว่าเป็น MV ที่แสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในด้านต่างๆ และช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยค่ะ คราวนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปรวบรวมดูว่าประชาชนเนี่ยพูดถึง MV ชุดนี้กันถึงเรื่องอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีอยู่ 19.88 ล้าน Engage ที่พูดถึง MV Rockstar ชิ้นนี้นะคะ คำแรกเลยที่พูดถึงมากที่สุดคือ 26.81 แสน engage พูดถึงเยาวราชค่ะคุณผู้ชม รองลงมาคือ 12.05 แสน engage พูดถึงคนไทยเกือบทั้งหมดเลยที่อยู่ใน MV ชิ้นนี้ รวมถึงการตีความเรื่องปัญหาการเหยียดคนเอเชีย คนไทยเรื่องหน้าตาต่างๆด้วย ถัดมาคือกลุ่ม Trans กลุ่ม LGBTQIN+ 7.28 แสน engage นะคะ พูดถึงว่าใน MV นี้เนี่ยมีการแสดงโดยมีนักแสดง 3 คนด้วยกันที่เป็นหญิงข้ามเพศ ส่วนใหญ่พูดถึงในแง่ดีค่ะ มีการพูดถึงแล้วก็มองว่าเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของคนไทยด้วย และพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ 4.88 แสน engage พูดถึงการยกกองมาถ่ายที่แลนด์มาร์คสำคัญในกรุงเทพมหานครของประเทศไทย อย่างเช่นเยาวราช โรงหนังออสการ์ ซอยเพชรบุรี 39 และพูดถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ พูดถึงกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ 4.88 แสน engage นอกจากนี้ยังพูดถึงความเป็นไทย การท่องเที่ยว พูดถึงญี่ปุ่นเกาหลี พูดถึงรอยสักเศรษฐกิจ คนชายขอบรวมถึงสตรีทฟู้ดด้วย นี่คือทั้งหมดที่เราลองรวบรวมมานะคะ ว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงอะไรบ้างจาก MV ชิ้นนี้ และต้องบอกว่านี่กลายเป็นกระแสที่โด่งดังไปทั่วโลกหลังปล่อย MV ออกมา ฉบับเต็มนะคะ ซิงเกิลแรกหลังจากไม่ต่อสัญญาเดี่ยวกับต้นสังกัดเดิม YG นอกจากนี้กระแสการชื่นชมก็ยังตามมาด้วยการวิเคราะห์หลากหลายแง่มุมด้วย เราจะรวบรวมให้เห็นกันมากขึ้นนะคะ เห็นกันชัดขึ้นว่าเขาวิเคราะห์ถึงเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้าเฉพาะตัวน้องลิซ่าเองค่ะ บ้างก็ว่าเป็นการประกาศตัวที่ชัดเจน ตั้งแต่เนื้อเพลง การแต่งตัวความเป็นไทย ถึงขนาดวิเคราะห์กันไปถึงว่าบางช่วงของ MV นั้นทำให้เห็นภาพเหมือนมีแผลที่ริมฝีปากของลิซ่าที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เคยได้เห็นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยความกดดันต่างๆ และแสดงออกถึงความเป็นตัวเองจริงๆ หลังจากไม่ได้ต่อสัญญากับค่ายเดิมนั่นเอง จะเป็นแบบนั้นไหมนะคะคำตอบก็อยู่ที่เจ้าตัวด้วยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและได้สัมผัสกันจริงๆก็คือความคึกคักของเยาวราชในช่วง 2-3 วันนี้ ภาพเยาวราชค่อนข้างคึกคักมากจริงๆแม้ว่าเยาวราชจะเป็นที่รู้จักของทั่วโลกอยู่แล้ว แต่วันนี้นะคะมีคนไทยและชาวต่างชาติมาเยือนกันมากขึ้น 2-3 วันที่ผ่านมาคึกคักจริงๆค่ะคุณผู้ชมทั้งคนที่เคยไปมาแล้วและยังไม่เคยไปก็พากันไปตามรอยลิซ่ามาถ่ายรูปมาชิมอาหารและแน่นอนว่าช่วยกระตุ้นการขายในพื้นที่ได้อย่างมากเลยในขณะที่รองประธานคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติคุณแพทองธารชินวัตรก็เตรียมที่จะสานเรื่องของสตรีทฟู้ดต่อนะคะนายกเศรษฐาทวีสินเองก็ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทการท่องเที่ยวไทยในขณะที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็แนะเลยว่าให้ต่อยอดการท่องเที่ยวแต่ซอฟต์พาวเวอร์ต้องไม่ใช่การยัดเยียดการบังคับให้เสพความเป็นไทยพร้อมทั้ง อย่ามองแต่ปลายทางของความสำเร็จแต่ควรสร้างระบบนิเวศให้พรสวรรค์ที่มีในไทยประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ วันเสาร์ค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ไปที่เยาวราชด้วยนะคะโดยยอมรับว่ายังมีอีกหลายปัญหาที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
แช่ไปเมื่อ7 โมงเช้า นะครับชื่อเพลงว่า Rockstar
ไม่งั้นนะคะก็จะมีปัญหาอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาขยะการจราจรนักท่องเที่ยว
ตอนนี้ใครอยากมาตามเทรนนะก็มาเที่ยวกันได้นะเยาวราชนะศุกร์ปลายเดือน
ถึงมีลิซ่าเนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะหนีนะถ้าปัญหาเหล่านี้ไม่ถูกแก้นะคะ
นะครับ เรียกได้ว่าคึกคักแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็เห็นประชาชนเนี่ยเริ่มหลั่งไหล
คุณชัชชาติก็บอกแบบนั้น นอกจากผลเชิงบวกที่เกิดขึ้นหลังปรากฏการณ์ลิซ่าแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่หลายคนหันมาให้ความสนใจกับเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครด้วยโดยเฉพาะที่เยาวราชเองนอกจากมุมของเศรษฐกิจหรือปัญหาขยะการจราจรผู้ว่ากทมเองก็ยอมรับนะคะว่าต้องทำให้ดีขึ้น หลายคนพูดถึงปัญหา ของคนตัวเล็กตัวน้อยด้วยรวมถึงคนไร้บ้านคนไร้ที่อยู่อาศัยที่อาจจะต้องปรับแก้กันไปเพราะก็เป็นคนอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในเยาวราชจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะและ 21 ปีมาแล้วนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีแนวคิดกับเรื่องของการจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยคนไร้บ้านต่างๆประเทศไทยเองมีการจัดการเรื่องนี้และดูจะเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นคำที่คุ้นเคยก็คือบ้านมั่นคงนั่นเองนะคะจุดเด่นของบ้านมั่นคงก็คือการให้ชาวบ้านเข้าไปมีส่วนร่วมและมองว่าบ้านนั้นน่ะเป็นที่อยู่อาศัยมากกว่าเป็นสินค้าการลงทุนค่ะกลไกแบบนี้นานาชาติก็เห็นพ้องนะคะแล้วก็มีการจัดประชุมกันเกิดขึ้นเพื่อให้เห็นแนวทางการพัฒนาลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยโดยการประชุมในรอบนี้นะคะมีผู้แทนจาก 17 ประเทศมาร่วมกันประชุมซึ่งนับเป็นโอกาสสำคัญเลยค่ะที่เราจะได้ต่อยอดยกระดับในมิติของที่อยู่อาศัยเพื่อคนมีรายได้น้อยจริงๆคุณอรวรรณสุโขติดตามการประชุมอยู่ที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN เวลานี้นะคะคุณอรวรรณเชิญค่ะ
ค่ะคุณบุษรินคะแม้ว่าการพัฒนาที่อยู่อาศัยโดยที่ชุมชนเป็นแกนนำนะคะจะได้รับการยอมรับแล้วก็มีการพัฒนามาอย่างยาวนานแล้วในประเทศไทยแต่ว่าถ้าเราไปดูสัดส่วนนะคะคนจนคนที่มีรายได้น้อยก็ถือได้ว่าเข้าถึงได้น้อยมากๆค่ะเหมือนอย่างที่ตัวแทนจากนานาประเทศนะคะที่ร่วมสะท้อนจากวงเวทีเมื่อเช้านี้ค่ะว่าส่วนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการที่จะได้รับการสนับสนุนจากนโยบายและก็อีกหลายเรื่องค่ะ การจัดประชุมสัมมนาระหว่างประเทศเรื่องการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยโดยมีชุมชนเป็นหลักหรือว่า Collective Housing ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแก้ความยากจนลดความเหลื่อมล้ำสร้างชุมชนเข้มแข็งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนมีตัวแทนจากนานาประเทศเข้าร่วม 17 ประเทศโดยช่วงเช้าเป็นการย้ำให้ทุกคนที่เข้าร่วมได้มองเห็นสถานการณ์ร่วมกันในการจัดการที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่มีรายได้น้อย โดยหลินหยางรองเลขาธิการบริหารคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติสำหรับเอเชียและแปซิฟิกกล่าวถึงปัญหาที่อยู่อาศัยที่คนจนเข้าไม่ถึงเผชิญกับวิกฤตด้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงเป็นโจทย์ท้าทายที่หลายๆประเทศทั่วโลกเผชิญร่วมกันจึงหวังว่าการประชุมครั้งนี้จะสามารถหาแนวทางที่จะทำให้ราคาบ้านที่ทุกคนเข้าถึงได้ไม่แพงและที่สำคัญคือทุกคนมีส่วนร่วม ขณะที่ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวถึงนโยบายของไทยต่อเรื่องนี้เช่นกันโดยระบุว่าไทยให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยซึ่งดำเนินมาตั้งแต่ปี 2546 ผ่านโครงการบ้านมั่นคงแก้ปัญหาให้กลุ่มชุมชนแออัดริมคลองริมทางรถไฟและพื้นที่ชนบทแต่ก็ยอมรับว่ายังมีคนจนเข้าไม่ถึงที่อยู่อาศัยอีกมากสอดคล้องกับผู้แทนชุมชนทั้งของไทยและนานาชาติย้ำตรงกันว่ายังมีพี่น้องคนจนอีกมากที่ยังรอการสนับสนุนทั้งเรื่องที่ดินงบประมาณกฎหมายรวมถึงความเข้าใจและมองเห็นว่าพวกเขาไม่ใช่ตัวปัญหาของเมืองพวกเขาเชื่อมั่นว่าชุมชนสามารถแก้ปัญหาได้ยั่งยืนขอเพียงแค่โอกาสค่ะ
ในประเทศไทยเองก็ใช่ว่าจะ มีภาคีเครือข่ายที่เข้าใจเรื่องการพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วนะครับ กับอีกประเด็นนึงก็คือว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าการแลกเปลี่ยนนะครับองค์ความรู้นะครับโอกาสต่างๆความเข้าใจในเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีบ้านของประเทศต่างๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนในมิติการพัฒนาที่อยู่อาศัยกัน ก็น่าจะทำให้ พี่น้องประชาชนในภูมิภาคก็ได้ผลักดันเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันอีกเรื่องหนึ่งก็ผมว่าการเป็นเจ้าภาพเราทราบกันอยู่ดีว่าเราได้รับเกียรติการเป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นหน้าต่างสำคัญในการที่จะบอกให้โลกเขารู้ว่าเรากำลังให้ความสำคัญและกำลังขับเคลื่อนเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นเรื่องสำคัญครับ
การประชุมครั้งนี้นับเป็นโอกาสของการร่วมมือที่ทุกประเทศรวมถึงประเทศไทยจะได้พัฒนาแนวทางการจัดการที่อยู่อาศัยให้คนจนตามข้อตกลงร่วมของประชาคมโลกในการพัฒนาที่อยู่อาศัยและเมืองอย่างยั่งยืนการตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคนโดยเน้นความสำคัญของการที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะมีวงเวทีเสวนาค่ะโดยตัวแทนของแต่ละประเทศซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะก็เป็นเครือข่ายที่ทำงานคล้ายๆกับพอช.หรือว่าบ้านมั่นคงในประเทศไทยนะคะพวกเขาย้ำนะคะว่าหลายบทเรียนที่ผ่านการทำงานจากประสบการณ์จริงนั้นเห็นว่าชุมชนสามารถที่จะมีศักยภาพในการลุกขึ้นมาจัดการและออกแบบชีวิตของพวกเขาได้แต่ว่าในเวที 1-4 วันที่ถูกจะจัดขึ้นวันนี้เนี่ยนะคะเชื่อค่ะว่ากำลังจะหาแนวทางและกลไกสนับสนุนที่จะทำให้การเข้าถึงที่พักอาศัยในรูปแบบนี้ขยายออกไปอย่างกว้างขวางรวมไปถึงประเทศไทยเองนะคะมีหมุดหมายในการพัฒนาเรื่องนี้ตั้งเป้าเอาไว้ที่ 2570 คนจนจะต้องเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ทุกคนค่ะ คุณบุษรินทร์คะ
ขอบคุณคุณอรวรรณด้วยนะคะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมปัญหาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตแนวโน้มของเรื่องราคาบ้านการเข้าถึงนี่อาจจะยากมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะมีราคาก็แพงดอกเบี้ยก็อาจจะแพงขึ้นด้วย การที่คนจนจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญค่ะ ที่จะได้เห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้น ในการที่จะทำให้คนจนนั้นมีที่อยู่อาศัยจริง ๆ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ผู้แทนจาก 17 ประเทศก็ได้เข้าร่วมประชุมกัน แล้วก็ลงพื้นที่ด้วย ไปศึกษาตัวอย่างรูปแบบของบ้านมั่นคงที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการจัดการที่อยู่อาศัยโดยชุมชน หรือ Collective Housing ตามชื่องานนั่นเองค่ะ คณะดูงานนะคะจากเอเชีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง อย่างเช่นเมียนมา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มองโกเลีย ญี่ปุ่น อินเดีย ปากีสถาน เนปาล แล้วก็ศรีลังการวมแล้ว 17 ประเทศด้วยกันนะคะ เขาก็ลงไปดูงานในการแก้ปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยสำหรับคนจน 4 พื้นที่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ก็คือที่ศูนย์คนไร้บ้านบ้านพูนสุข ปทุมธานี ชุมชนบ่อฝรั่ง ชุมชนริมคลองเปรมประชากร และบ้านมั่นคงชุมชนเจริญชัยนิมิตใหม่ คือในแต่ละจุดที่ลงพื้นที่ไปก็จะมีตัวแทนจากประเทศไทย ที่ช่วยเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปที่เกิดขึ้นของแต่ละชุมชน อย่างเช่น เล่าถึงสถานการณ์ปัญหากลไกการแก้ปัญหาแนวทางการรวมกลุ่มการต่อรองกับภาครัฐ ตลอดจนการสร้างชุมชนให้มั่นคง ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนได้ค่ะ ขณะที่ตัวแทนของประเทศอื่น ๆ ก็มาร่วมแลกเปลี่ยนกันในหลาย ๆ ประเด็นเลยนะคะ อย่างเช่น บ้างก็ชื่นชมกลไกการแก้ปัญหาของประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีการแก้ปัญหาในระดับปัจเจกอย่างเดียวเหมือนหลาย ๆ ประเทศ อย่างเช่นมีการอุดหนุนเงินที่พักในรูปแบบนี้ส่วนใหญ่ไปไม่ค่อยรอดค่ะ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงกลไกการทำงานที่สร้างความเชื่อใจ การมีพี่เลี้ยง และการทำงานในเชิงรุกระยะยาวด้วยค่ะ
Today I saw a lot of examples of how the Thai government has helped people who are of urban poverty as well as homeless. The method in which the Thai government has adopted
อย่างคน นี้นะคะก็เป็นหนึ่งในผู้แทนจากประเทศมาเลเซีย
is quite different from what my country is doing.
ค่ะเข้าไป ลงพื้นที่ครั้งนี้ด้วย แล้วเขาก็เล่าถึงความ
Over here, the homeless and the urban poor has formed a collective,
ประทับ ใจที่เห็นรูปแบบการจัดการของชาว บ้าน
and they have a network that strengthens that relationship that they have with each other.
ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการต่อ รองเรื่องการเช่า
And with that, they go to the government.
และการ ของงบสนับสนุน ทำให้รัฐบาลเชื่อว่าพวกเขาสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง จึงอยากให้รัฐบาลมาเลเซียได้นำรูปแบบนี้ไปแก้ปัญหาช่วย คนจนด้วย
And this has been taken by the Thai government to then give a very formal
ให้ทำ ในลักษณะหรือว่า รูปแบบคล้ายๆกันได้นั่นเองนะคะ
housing
ส่วนประเทศไทยค่ะ
for the poor.
พื้นที่ประเทศไทยก็ได้พาคณะทำงานจากต่างประเทศลงพื้นที่ไปด้วยล้วนเป็นพื้นที่ที่ผ่านกระบวนการจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยโดยชุมชนภายใต้โครงการบ้านมั่นคงนะคะหลายพื้นที่ที่ผ่านกระบวนการการต่อสู้การต่อรองกับภาครัฐกว่าจะได้รับการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินและงบประมาณชุมชนก็ต้องออกแบบชีวิตกันภายใต้กระบวนการที่ทุกคนมีส่วนร่วมพวกเขาก็เป็นคนที่ลุกขึ้นมาบริหารจัดการทั้งเรื่องงบการใช้ประโยชน์ที่ดินการสร้างพื้นที่เศรษฐกิจรายได้เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการออกแบบชุมชนยกระดับคุณภาพชีวิตให้หลุดพ้นจากความยากจนด้วยตัวเองค่ะซึ่งก็เป็นกระบวนการที่ต้องพิสูจน์ให้รัฐเชื่อและต้องใช้เวลาด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะต้องใช้คำว่าปิดท้ายกันอย่างยิ่งใหญ่สำหรับเดือนไพรด์นะคะมิถุนายนนี้หมดไปแล้วนะคะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็มีขบวนไพรด์กันหลายพื้นที่ทั่วประเทศเลยค่ะโดยนายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองต่างๆก็เข้าร่วมกันอย่างคับคั่งด้วยพร้อมเน้นย้ำว่านโยบายเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมและมิติเศรษฐกิจจะต้องเกิดขึ้นคู่ขนานกันด้วยค่ะ เริ่มกันด้วยการเฉลิมฉลองส่งท้ายเดือนไพรด์เมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะสำหรับขบวน Love Pride Parade 2024 พาเหรดที่ยาวที่สุดในเอเชียมากกว่า 6 กิโลเมตรค่ะจัดขึ้นโดยความร่วมมือของภาครัฐเอกชนมากกว่า 100 องค์กรนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานขึ้นรถโบกธงร่วมกับประชาชนด้วยค่ะเส้นทางจากสนามกีฬาแห่งชาติอุทยานเบญจสิริพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพและการสร้างความเท่าเทียมแก่ผู้คนทุกกลุ่มในสังคมนะคะ โดย LGBTQIAN+ เป็นกลุ่มที่รัฐบาลไม่ได้ละเลยโดยเฉพาะการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์รัฐยินดีที่จะจับมือและผลักดันให้กรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพการจัด World Pride 2030 ด้วยนะคะ อีกการหนึ่งค่ะจัดขึ้นที่เขตบางกะปิช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมากับขบวนพาเหรด Thailand Pride 2024 ภายใต้แนวคิด The Art of Togetherness นะคะเป็นศิลปะของการอยู่ร่วมกันโดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นประธานพร้อมด้วยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและบรรดาสสไปร่วมเดินขบวนด้วยค่ะคุณชัชชาติก็บอกเลยนะคะว่าในอนาคตเทศกาลไพรด์ควรจะจัดขึ้นในทุกๆเขตของกรุงเทพมหานครและควรจะโอบรับเรื่องของความแตกต่างทางความคิดการแสดงออกอื่นๆด้วยเพื่อให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ อัปเดตกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมสำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่ผ่านชั้นวุฒิสภาไปเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาเวลานี้เหลือแค่รอประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีการบังคับใช้ภายใน 120 วันนะคะซึ่งหลายฝ่ายคาดว่าจะทันภายในสิ้นปีนี้โดยคู่รักเพศหลากหลายที่ไปจดทะเบียนสมรสจากนี้ไปก็จะได้รับสิทธิ์ต่างๆเหมือนคู่สมรสชายหญิงซึ่งถือเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้มีช่องทางออนไลน์ผ่านทางเพจ The Active ด้วย วันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการตรงประเด็นนะคะ รายการที่ชวนมองปรากฏการณ์ทางสังคม และเกาะติดนโยบายของพรรคการเมือง ภายใต้รัฐบาลใหม่ด้วยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งคุณผู้ชมติดตามได้นะคะ ทางโทรทัศน์ช่องหมายเลข 3 รวมถึงช่องทางออนไลน์ของ ThaiPBS ด้วยค่ะ แล้วพบกันนะคะ